วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเดินทางเข้าพบพันตำรวจตรีเกรียงไกรทองไทรเพื่อร้องขอให้ตรวจสอบสองสามีภรรยาดาราชื่อดังเจ้าของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยี่ห้อหนึ่งค่ะฐานโฆษณาอาหารเสริมโอ้อวดเกินจริงตามมาตรา สี่สิบ และ สี่สิบเอ็ด พรบอาหารและยาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะด้านนายอัจฉริยะกล่าวค่ะว่าตนเคยซื้อมารับประทานเองก็พบว่ามีอาการข้างเคียงคือนอนไม่หลับกระหายน้ำจึงไม่ทราบว่าในผลิตภัณฑ์มีอะไรเป็นส่วนผสมอยู่บ้างในวันนี้จึงตัดสินใจนำตัวอย่างผลิตภัณฑ์เข้ามาให้ทางตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคส่งตรวจกรมวิทยาศาสตร์พิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคซึ่งผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดังกล่าวค่ะมีการอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงอ้างว่าสามารถลดน้ำหนักได้ลงกว่า สิบ กิโลกรัมหากรับประทานติดต่อกัน สอง เดือนซึ่งในความเป็นจริงแล้วเมื่อพิจารณาจากส่วนผสมต่างๆที่ระบุข้างบรรจุภัณฑ์ค่ะไม่มีสารที่ทำให้ลดความอ้วนแต่อย่างใดซึ่งอาจเข้าข่ายความผิดตามพรบอาหารมาตรา สี่สิบ และ สี่สิบเอ็ด นอกจากนี้ตนทราบข้อมูลมาว่าการที่สองสามีภรรยาดาราเจ้าของผลิตภัณฑ์ดังกล่าวน้ำหนักลดลงได้นั้นเพราะการเข้าฉีดสลายไขมันกับหมอท่านหนึ่งย่านลาดพร้าวซึ่งตนมีหลักฐานการเข้าใช้บริการจึงนำมาให้เจ้าหน้าที่ไว้เป็นหลักฐานและส่งให้ตรวจสอบเชื่อว่าหากตรวจสอบสารประกอบของผลิตภัณฑ์แล้วไม่มีสารช่วยลดน้ำหนักได้จริงเบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้ทำการสอบปากคำนายอัจฉริยะเพื่อนำไปประกอบการพิจารณาก่อนส่งต่อให้ผู้บังคับบัญชาต่อไปค่ะ